Wonderful Pearl ขอเรียนเชิญทุกท่านสัมผัสกับมนต์เสน่ห์กับความหรูหราสุดแสนโรแมนติกของเรือที่สวยงามที่สุดในเอเชีย อัศจรรย์แห่งสายน้ำเจ้าพระยา เรือเจ้าสำราญลำแรกที่เป็นของคนไทย สร้างโดยคนไทย ออกแบบโดยคนไทย อู่ต่อเรือของคนไทย นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทย ที่อยากจะให้คนไทยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจในครั้งนี้ พร้อมไปด้วยความสะดวกสบาย ดื่มด่ำกับความงดงามยามค่ำคืนของแม่น้ำเจ้าพระยา อบอุ่นไปกับพนักงานบริการระดับอินเตอร์ สนุกสนานกับการเต้นรำภายใต้แสงจันทร์ ท่านสามารถเลือกดื่มด่ำกับบรรยากาศได้ถึง 3 ชั้นของตัวเรือ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ส้มและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนค่ะ อยู่ที่ชั้น 2 ของเรือ Wonderful Pearl นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าสวยงดงามโรแมนติกไม่แพ้ชั้นดาดฟ้าแล้วก็ชั้น 1 ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ท่านคะตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นที่ 2 ถูกไหมคะ มีความหรูหราแล้วก็งดงามโรแมนติก แล้วก็อาหารอร่อยด้วยใช่ไหมคะ
บรรยากาศก็เหมือน เรือไททานิก
นี
ท่านจะได้
่
จินตนาการออกนะครับว่าความสวยงามความอลังการ
ค่ะ
เหมือนเรือไททานิก
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมระหว่างที่เราถ่ายทำไปนะคะ จะมีนักดนตรีระดับอินเตอร์ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวฟิลิปปินส์เนี่ยให้ความสนุกสนานค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนมินิคอนเสิร์ตย่อมๆเลยก็ว่าได้ทำให้เรือแห่งนี้เนี่ยไม่เงียบเหงา
ใช่ครับ มีเอลวิสก็มี
โอ้โห ใช่ค่ะ
The Impossible ก็มี
ใช่ค่ะ
นะครับ ส่วน ฟิลิปปินส์
ค่ะ
มิสเตอร์ชูเบิร์ต
โอ้โห
อินเตอร์เลย
โอ้โห
โอ้โห ร้องเพลงแอนดี้วิลเลียมอาย
นี่ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากจะเห็นความสนุกสนานแบบนี้นะคะ สนใจค่ะติดตามกันได้นะคะ เบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ เราขึ้นให้อยู่หน้าจอแล้วค่ะ แต่ท่านเห็นบอกว่าเรือ Wonderful Pearl เนี่ยนะคะ แสงสีเสียงนี่คือยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียป่ะคะท่าน
เพราะเพิ่งทำเสร็จใหม่ครับ ก็เลยทุกอย่างเนี่ยเสียงก็ใช้เครื่องเสียงอย่างชั้นสุดยอด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มีบันไดเลื่อน ท่านไม่ต้องเสียเวลา
อืม
ออกกำลังทุกอย่างเค่รื่องช่วยหมดประตูก็เลื่อนออกนะครับ
ใช ใช่ค่ะ
ห้องน้ำสวยกว่าโรงแรมอีกมาสัมผัส
จริงค่ะ
แล้วจะได้รู้ สัมผัส กับความรื่นรมของดนตรี ชมบรรยากาศสองข้าง แม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โฮ
ชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 กับบรรยากาศอันแสนหรูหรา กว้างขวาง แอร์เย็นสบาย ท่านสามารถมองเห็นวิวและความงดงามของสองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้ด้วยเช่นกัน และพิเศษยิ่งกว่านั้น สัมผัสกับวงดนตรีระดับอินเตอร์ บทเพลงสุดคลาสสิก แสงสีเสียงที่ดีที่สุด เวทีขนาดใหญ่สามารถจัดมินิคอนเสิร์ตได้ พร้อมทั้งการแสดงวัฒนธรรมไทย เช่นการรำไทยในทุกค่ำคืน ชั้นดาดฟ้าหรือชั้น 3 ของตัวเรือ ท่านจะพบกับความมหัศจรรย์ยามค่ำคืน อันแสนสุดโรแมนติกที่คุณจะไม่มีวันลืม ดื่มด่ำกับความงดงามตระการตา ประทับใจกับธรรมชาติ ผสมผสานกับศิลปะวัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิตของคนไทยในยามค่ำคืน
สวัสดีครับคุณพิชิตครับ
สวัสดีครับท่านประธานครับ
เกิดแรงบันดาลใจอะไรถึงได้บ้าเลื่อนต่อเรืออลังการมีทั้งบันไดเลื่อนประตูเลื่อนขนาดนี้
ก็ เนื่องจากว่าผมจับพับจับผลูมาทำเรือแล้วก็ไม่สำเร็จแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานเสร็จแล้วปัจจุบันเนี้ย มันถึงจุดที่ผมสำเร็จแล้วนะฮะ เอาประสบการณ์ทั้งหมดนะผมคิดว่าผมอยากจะให้มี อะไรซึ่งเป็นของคนไทยเป็นเทคโนโลยีคนไทยแล้วก็เป็นที่อะไรที่สร้างความสุขสร้างชื่อเสียงสร้าง เงินตราต่างประเทศเข้ามาให้กับประเทศชาติ ออกสู่อาณาประเทศเลยฮะ ก็เลยมีแรงบันดาลใจตรงนี้ว่าต้องทำให้สำเร็จเพราะคนไทยเราก็ยัง มีความสามารถมีฝีมือนี่คือยนตรกรรมครับ
ครับ ผมเนี่ยในฐานะเป็นทหารเรือชอบเรือ
ครับ
ในฐานะเป็นคนไทยชื่นชมคุณพิชิตที่กล้าลงทุนขนาดนี้แล้วกล้าที่จะนำเงินจากนักท่องเที่ยว มาสู่คนไทย เพราะ ตอนนี้ประเทศไทยต้องพึ่งอย่างเดียวคือการท่องเที่ยวและเมื่อมาท่องเที่ยวกรุงเทพ ไม่มาไม่ได้คือล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับท่านครับ
ทางสายประวัติศาสตร์
ใช่ครับ
ดนตรี ทำไมถึงเอาดนตรีชั้นยอดของฟิลิปปินส์ The Impossible ของไทย มารวมกันได้
ก็เพราะว่า ท่านเหล่านี้นะครับ ก็คืออยู่ในสายงานของ นักท่องเที่ยวต่างชาติคือ international นะเล่นเพลงสากลทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นเพลงร็อกเพลงแจ๊สเพลงคลาสสิกเพลง country road เพลง heavy อะไรต่างๆพวกนี้เล่นได้หมดนะฮะนี่เรามีแขกพวกนี้ เราก็เลยต้องมีนักดนตรีที่สามารถที่จะรองรับ ชาวต่างชาติพวกนี้ได้
สุดยอดกล้าลงทุนโดยไม่คำนึงถึงผลกำไร
ครับ
นักดนตรีฟิลิปปินส์ชูเบิร์ตเล่นยอดเยี่ยม
ครับผม
Impossible ใครเอ่ย
สิทธิพรอมรพันธ์นะ
โอ้นี่ดั้งเดิมเลย
มือกีตาร์เอกของโลกแล้วก็เล่นชาลีแชปปินบนเรือด้วย
โอ้นี่สุดยอดแล้วได้ข่าวว่าจะมีมาริลินมอนโรบนเรือด้วย
อยากจะ ครับผม
ไม่ช้านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติจะได้ดูกัน และข้อสำคัญมีวงดนตรีถึง2วงใหญ่
ว่า ใช่
บนดาดฟ้า
ครับ
1วง
ครับ
ชั้นล่าง
อีกหนึ่งวงฮะ
ที่ มองเห็นทั้งสองชั้น
เป็น show band เลยฮะ
โอ้โห
เป็น show band คุณนะครับ
สุดยอด
ครับผม
ท่านผู้ชมครับผมยืนยันเลยนะครับเพราะว่าห้องอาหารของคุณพิชิตเดิมเนี่ย คือเลอกลางแปลหรือแกรนเพอร์
ใช่ครับ
ที่แปลว่าไข่มุกใหญ่เป็นอาหารฝรั่ เศสครับเชฟ
ครับ
ดั้งเดิมคือเชฟฝรั่งเศส
ใช่ครับ
สุดยอดมากผมมาทาน lobster thermidor สุดยอดครับ รับประกันให้ว่าถ้าท่านมาทานอาหารฝรั่ง บนนี้บนเรือลำนี้ณร้านแกนเพลินไม่ผิดหวังครับ
When I see my baby, what do I see? Poetry. Poetry in motion. Poetry in motion. See a jet sway, I wave out on devotion. Could never move that way. I love.
ผมอยู่กับคุณสิทธิพรนะครับ วง The Impossible ถ้า ถามว่า Impossible คืออะไร ก็ต้องบอกว่าวงดนตรีที่โด่งดังมาในอดีตมีหลายท่าน เช่นคุณเศรษฐาคุณวินัยแม้กระทั่งเต๋อก็อยู่ Impossible ต้องถามคุณสิทธิพรว่า ได้มีโอกาส มาเล่นดนตรีร้องเพลงในเรือ Wonderful World เพื่อ ให้ความสุขกับนักท่องเที่ยวเนี่ย มีความรู้สึกยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ที่จริง Wonderful Pearl นะฮะแต่ก็เป็น
ครับ
Wonderful World จริงๆผมรู้จักคุณพิชิตมาหลายปีมากตอนที่วงอิมไปเล่นที่ประเทศไต้หวัน
ครับ
ก็เจอคุณพิชิตไปเรียนหนังสือที่นั่น ก็สนิทสนมกัน เป็นแฟนเพลง พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยหลังจากนั้นอีกเป็น 20-30 ปีก็มาเจอกันอีก คุณพิชิตก็มาทำธุรกิจเรือแล้ว ทีนี้ผมก็ เล่นวงนั้นวงนี้ไปเรื่อยๆ ตามสบายนะฮะไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ว่าหมายว่าอายุมากขึ้นถ้าไม่เล่นดนตรี มันเหมือนมันอึดอัด วันที่เปิดเรือ Grand Pearl 1ผมตอนนั้นผมเล่นบีเทิลส์อยู่กับคุณอนุสรณ์มือกลองอิมนะฮะ
อ๋อครับ
ก็มาเปิดเรือบนดาดฟ้า จำเนียนการผ่านไป ผมไปเชียงใหม่กลับมาอะไร ก็เจอคุณพิชิตอีกอะ ก็เอ๊ะมาทำคุณพิชิตก็น่าจะเหมาะนะ ธุรกิจ บนเรือเนี่ย ผมก็แนะคุณพิชิตว่าแหมอย่างเงี้ยคนเดินขวักไขว่ก่อนจะลงเรือเนี่ยน่าจะมี ใครก็ได้เดินไปเดินมา ให้ความสำราญให้ความสุข คือเดินไปให้ คนเขารู้จัก แต่ว่าไม่ได้ไปรบกวน เขาจะขอถ่ายรูป นะฮะ บางทีมันก็อ๋อชาลีอะไรอย่างเงี้ย
Impossible ให้ทั้งแขกต่างชาติและคนไทยฟังเขาประทับใจกันมากเนี่ยมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ยิ่งชอบใจใหญ่เลย ยิ่งร้องเพลงเจ้าพระยาเงี้ย
อ่า อ่า
เจ้าพระยาให้ความรักซึ้งสลักไปทั่วเมืองไทยอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ก็ชอบ แล้วผมก็ร้องเพลงสมัย 6 ปี6 60s อะไรพวกนี้
อ่ายุค 60
เก่าๆ Cliff Richard Bee Gees The Beatles Johnny Tillotson
อ่า อ่าครับท่านผู้ชมครับอยากจะ
นะฮะ
สัมผัสกับ The Impossible ตัวจริง เชิญเลยนะครับลงมาที่เรือ Wonderful World
ลำใหม่ลำใหม่
ลำใหม่ Wonderful Pearls
Wonderful
มีบันไดเลื่อน
มีน้ำพุ
รับประกันไม่มีระบุ ไม่ผิดหวังครับจะได้พบกับชาลีแชปปินและ The Impossible ขนาดแท้และดั้งเดิมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับนี่ผมอยู่บนเรือ กับ คุณนูนี่ร้องเพลงเอลวิสแต่งตัวแบบเอลวิส ให้ความบันเทิงกับนักท่องเที่ยว ที่ลงเรือ Wonderful Pearls อยากจะถามคุณนูว่า มีความประทับใจอะไรถึงมาร้องเพลงเอลวิส
ก็ทั่วโลกนี่ต้องรู้จัก rock and roll แล้วราชา rock and roll
ราชาเพลงร็อกจะเป็นใครไม่ได้นอกจากเอลวิส
ใช่ นอกจากเอลวิส ครับ
แล้วการมาร้องเพลงเอลวิสเนี่ย ทำยังไงฝึกยังไงเนี่ยถึงได้ร้องแล้วเหมือนกัน
ก็ดู วิดีโอของเอลวิสมากที่สุดนะฮะ แล้วก็ พยายามฝึกร้องตาม ให้มันใกล้เคียงที่สุด
ครับ เวลาร้องเพลงเอลวิสเนี่ย ต้องนึกไหมครับว่าเราเนี่ย คือเอลวิสเหมือนอย่างนักแสดงละครเนี่ยก็ต้องพยายามจินตนาการว่าตัวเราเป็นคนนั้นต้องนึกไหมครับว่าตัวเราเนี่ยเหมือนเอลวิส
ถ้ามันต้องนึกฮะมันต้องนึกไม่งั้นมันจะไม่ออกมาฮะ เราต้องนึกว่าเราดูวิดีโอเขาร้องอย่างนั้นเขาเต้นอย่างนั้นเขามี action อย่างนั้นอะไรเงี้ยถึงจะออกมาครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับต้องร้องด้วยจิตวิญญาณ จริงๆนะครับ อยากจะถาม คุณนูว่า เพลงอะไร ที่พอร้องปั๊บเด็กก็บอกเอเอลวิส
อ๋อ แทนแทน เดินไปที่ไหนก็ถูกล้อฮะ
ครับ
เห็นว่าแทนแทน <laughs> ก็ Jailhouse Rock ฮะส่วนมาก
Jailhouse Rock นะครับร้องเพลง Jailhouse Rock นี่ก็ถือว่า เป็นเอลวิส พ่อแม่พี่น้อง อยากจะมาสัมผัสกับเอลวิสพร้อมทั้งล่องเรือ Wonderful Pearl ชม ทิวทัศน์สองข้างทางแม่น้ำเจ้าพระยา และ ฟังคุณนูร้องเพลงเอลวิส เชิญนะครับ
ผมก็ประจำที่นี่ครับผมประจำที่นี่
ทุกวัน ทุกวันนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
On to our last song for tonight, a song from Ricky Martin. Woo! Yeah.
She's in the superstitious, black hats and voodoo dolls. I got a premonition, this girl's gonna make me fall. Yeah! Okay! She's in the new sensation, the kicks and candlelights. She's got a new addiction for every day and night. She makes you take you closer and go dancing in the rain. She makes you feel like crazy, like she take away the pain, like a bullet to your brain. Come on, upside, inside out, live la vida loca. Just push and pull you down, live la vida loca. Her lips are devil red, and skin is gold mocha. She will.
ส้มครับ
ค่ะ
2 ชั่วโมงครึ่งในเรือ Wonderful Pearls มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
โอ้โฮ ต้องบอกงี้ค่ะท่านว่ามีความสุขที่สุดค่ะ 2 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปรวดเร็วมาก เหมือนแค่ชั่วโมงเดียวเองค่ะท่าน อย่างคนรุ่นใหม่อย่างส้มเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้สนใจเนาะทางวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ หรือไม่ได้คิดว่าการที่มีเรือ Wonderful Pearl แล้วมาร่องเรือแบบนี้เนี่ยมันจะอลังการและมหัศจรรย์แบบนี้ค่ะ วันนี้สำหรับเรือ Wonderful Pearl ทำให้รู้สึกว่าคนไทยนะคะที่เป็นเจ้าของและออกแบบเองเนี่ยมีความสามารถและก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก
ท่านอยากสัมผัสความรู้สึกแบบคุณส้ม
ค่ะ
เชิญเลยครับลงมาที่เรือ
Wonderful Pearl
ครับ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะคุณผู้ชมอยากจะมาสัมผัสนะคะบรรยากาศในยามค่ำคืน และความสุขสุดโรแมนติกนะคะเหมือนกับส้มและท่านมนวิทย์เก่งเรียงแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษใช่ไหมคะท่านคะ
รถครึ่ง
ลดครึ่งหนึ่ง
ไม่ต้องเด็กไม่ต้องผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
รถครึ่ง
ทุกคน
สำหรับคนไทย
สำหรับคนไทย 50% ไปเลย
คนไทย 50% ต้องมา
นะคะ ต้องมาอ่ะใครสนใจนะคะ ติดตามได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะมีข้อสงสัยโทรเข้ามาสอบถามได้เลย แต่ว่าใครนะคะที่อยากจะได้มาสัมผัสกับบรรยากาศและความสุขและความประทับใจกับส้มและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ แบบนี้ต้องบอกว่าต้องมาเรือลำนี้ค่ะ Wonderful Pearl ค่ะ
Wonderful Pearl ดื่มด่ำกับความงดงามตระการตา ประทับใจกับธรรมชาติ ผสมผสานกับศิลปะวัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิตของคนไทยในยามค่ำคืน สัมผัสกับมนต์เสน่ห์กับความหรูหราสุดแสนโรแมนติก ของเรือที่สวยที่สุดในเอเชีย อัศจรรย์แห่งสายน้ำเจ้าพระยา สนใจติดต่อสอบถาม 028610255 ต่อ 5 พิเศษสำหรับคนไทยรับส่วนลด 50% ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป